สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ อยู่กับโอ้ไอฮิงอีกแล้วว้าฮิง โอ้แต่เช้าเลยนะไอฮิง โอ้ย กูมาดีกูมาดี <laughs> โอ้โห โอ้ ล้างรถนะพี่พี่น้องวันนี้ โอ้โห จะไปไหนครับ
ไปให้ทำงาน
ทำงานไหนครับ ฮะ
ไปทำงานบุรีรัมย์
ทำงานบุรีรัมย์ ทำงานอะไรบุรีรัมย์
ทำคลินิก
ฮะ อ๋อฮิงทำคลินิกนี่ อ๋อฮิงทำคลินิก ล้างรถเสร็จแล้วเหรอ
ยังยังไม่ถูเลยเลย
อ๋อฮิงทำงานคลินิกนี่เดี๋ยวนี้ โอ้ ฮิงได้งานใหม่แล้วเหรอเออนี่ฟองน้ำเขาซ่อนไว้นี่นี่เอง นี่ฮะ
แล้วจะไปทางไหน
ก็จะไปบุรีรัมย์กับฮิงนั่นแหละ ว่าจะไปคลินิกกับฮิงนะว่าอยากไปดูคลินิกที่ฮิงทำงานอ่ะ ไปได้ด้วยได้ไหมนี่
ได้
ได้ขี่รถอะไรไป
ไม่กันเลย
อ๋อขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตอนไหนนี่ หึ
แล้วพักเลย
อ๋อไปสักพัก โอ้ล้างรถครับทุกคน กินข้าวยัง
แล้วกินเมื่อกี้
ใช่ไหม โอ้สุดยอดขยันนะ ขยันล้างรถ <laughs> อ่าแล้วรถมึงอ่ะ
อยู่ในบ้าน
ไหนพาไปดู ทำไมไม่เห็นขับเลยคันนี้ อู้นี่ครับหนึ่งสองห้าฮิงนะ มีแต่ไม่ขับนะพี่น้อง ไม่เคยเห็นขับสักทีเลย เป็นไรมันพังเนี่ย ฮะ
รถมันเยอะ
รถมันเยอะ ไม่รู้จะขับคันไหน
จอดไว้บ้าง จอดจนยางแบนหมดแล้ว
<laughs> จอดจะยางได้ ยางแบนหมดแล้ว
ก็จะหาเปลี่ยนซีลวดใหม่อยู่
โอ้ยเขาให้ใส่ดุมเดิมซีรูดจะไม่ขาดเข้าใจไหม
ซีลวด
ไม่มึงใส่ดุมอะไร
แต่ก่อนว่าจะใส่ดุมเดิมเลยช่างเจเอาดุมข้างหลังดุมเจาะมาให้เพราะว่าตอนนั้นดุมเดิมมันเสีย
นี่
ไม่มีเงิน
นี่
เลยช่างเจบอกว่าเอาใช้ไปก่อน
รถกู รถกูก็ใส่ดุมเดิมอ่ะมันไม่ขาดหรอกไม่ขาดสักทีเลย ถ้าใส่ดุม
แต่ก่อนมันเบรกไม่อยู่ไง
เออถ้าใส่ดุมแต่งดุมอะไรเนี่ย ดุมกึ่งนี่ ชอบขาด
ตอนแรกมีโปรเจกต์จะเปลี่ยนชุดหน้าด้วยซ้ำ
ใช่ไหม
แต่ยังไม่มีเงิน
รถกูใส่ดุมเดิมทำเดิมหมดแล้ว ไม่เคยขาด ให้น้องไปเรียนนะ ขนาด
เลยไม่เอาละหยุดละหยุดแต่งกระบะละ
เออหยุดแล้วหยุด
เอาหยุดแต่งมอเตอร์ไซค์ละ
หยุดแต่งมอไซค์แล้ว กูก็หยุดแล้วกู
มันหมดยุคแล้ว
เออมันหมดยุคแล้วเราโตแล้วเนาะ
มันอิ่มมันอิ่มแล้วอ่ะ
เนาะแต่ก่อนนี่โอ้ยผมนี่ชอบแต่งรถนะ
บุรีรัมย์ทุกอาทิตย์นะครับ
เออ กว่าจะแต่งได้แต่ละอันนี่เก็บตังค์
โอ้ยทำงาน
โอ้ย กว่าจะได้นะแต่ละชิ้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแต่งแล้วครับ มอไซค์
มีครอบครัวแล้วก็ต้องหยุดแล้วครับ
นี่ฮะครอบครัวต้องหยุดแล้วหยุดแต่งรถแล้วหาเงินใช้บ้าง
เอาเงินเข้าบ้าน
หาเงินเข้าบ้านส่งน้องเรียน
ต่อไปก็นั่นแหละ
ผมนี่ต้องส่งน้องเรียนนะ
ต่อน้ำต่อไปหมดกระบะใช่หมดมอไซค์ใช่ไหมต่อไปเราก็ยุบกระบะ
ไอ้ หิงนี่อยากได้ หนึ่งจุดเก้า นะพี่น้อง
เป็นกำลังใจผมนะครับ
ต้อง นี่ฮะรอชมนะ อีกไม่นานนะหิงเนาะ
เข้า เข้าไปกดติดตามผมด้วยนะครับ นะพี่น้องนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปมาให้ดูนะฮะ
<laughs> เออ นี่หิง ลงคลิปทุกวันนะ ไปดูได้
นี่ก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยอดวิวเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
ใช่ไหมเริ่มดังแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มกระฉูดแล้วแต่ก่อนนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มกระฉูดแล้วขึ้นมาทีละนิดแล้วเนาะ
อ่า
อู้
ล้างให้ด้วย
อ้าวล้างรถให้แม่ด้วยฮิง เออ มึงนี่ เดี๋ยวจะพาไปสายสองไปบ่
ให้หนัง
ไปถ่ายคลิป
ไปคลิปใคร
ถ่ายคลิปรถหัวหน้าโจร จะพาไปดูอ่า เดก้า คันที่คันใหม่ของหัวหน้าโจรนะ ว่าถึงไหนแล้ว โอ้ เพิ่งเห็นมาล้างนี่เลยวันนี้ ถ้าผมล้างรถนะล้างเป็นชั่วโมงนะล้างมอเตอร์ไซค์เนาะ ยิงล้างแป๊บเดียวเอง สะอาดแล้ว เออคือเดี๋ยวล่ะ โอ้ยฮิงทำเบาะใหม่ไปเนี่ยมันซึมน้ำมันซึมเข้าตรงเนี้ย
รู้แล้วบอกแล้ววันนี้ทำ
นั่นแหละ ใช่ไหม
ไม่ทำ
น้ำซึมเข้าไปปุ๊บมันก็ จะผุ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเบาะปาด
อีเบาะปาดนั่งไม่สนุกหรอกใส่เบาะเดิมนี่แหละคือแล้ว
อาจจะมีโปรเจกต์ไซโลนะ
ไอ้มาจิกไซโลอีก <laughs> ยิงจะแต่งกันนี่เหรอ
ต่อไปเขาว่ารถมันช้าเขาจะไปจะซัดลูกห้าสาม
นี่ <laughs> เดิมๆอยู่ยากใช่ไหม
เออ
ที่บ้านกวดเดิมๆอยู่ยาก
แล้วลูกห้าสามเค็มเต็ง
เออ
ไปทำงานมันช้าครับทำงาน
เออขับไปทำงานมาช้า
เอออันนี้เดี๋ยวให้วิ่งกระฉูดเลย
ขับไปซื้อลูกชิ้นนี่เนื้อลูกชิ้นมันก็เน่าพอดีเนาะ
นั่น
ต้องรีบเนาะ โอ้สะอาดแล้วฮิง สะอาดแล้ว
เดี๋ยวฝนก็ตก
เฮ้ยตกจอดไว้บ้านเลยเนาะนี่อีกคันหนึ่ง ล้างให้สะอาดนะมึง
โอ้ยเจ็บบอกเลย ไอ้
อย่ามาอะไร ที่ตอนนั้นบอกว่าจะปิดให้ไม่ต้องปิด พอนี่ปิดมาอะไร
ไม่ก็นั้นไม่ได้ขี่ไปไหน
นั่งไปนี่เปียกดากแน่นอนเลย
มา
<laughs>
บอกแล้วอย่ามาเล่นกับคนซื่อ
นี่
แค่ให้เขาปะ
ไม่ก็วันนั้นมา
แค่ให้เขาปาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่เป็นไรเลยมันไม่กี่บาทเอง
นั่นแหละแค่ไปหุ้มใหม่เฉยๆ ร้อยกว่าบาท
ซื้อหมูทีละกิโลยังไม่
เออ
ซื้อเลย
ร้อยกว่าบาทเอาไว้ให้เขาหุ้ม
ขนาด
ปึ๊บนั่งไปนี่ฝนตกมึบเปียกตูด
เติมน้ำมันยังไม่ขาด
เปียกตูดได้ตรงนั้นอ่ะเปียกตรงเป้า
ถ้าถามหน่อยขนาดซื้อหมูยังซื้อหมูห้าสิบบาท
<laughs>
ไม่คิดว่าตัวเองจะนั่ง
แค่ให้เขาเย็บให้แป๊บ
เปียกของเขา
เออแล้วมันก็แห้ง ตั้งแต่นั้น
ยกบอกขึ้นน้ำจะได้ไหล
นะ
นี่ฮะ ตอนนี้เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวจะออกงานแล้วไอ้ฮิง
เขาไม่ล้างว่า
จอยออกงานแล้วล้างรถแล้ว
ยกเบาะขึ้นน้ำจะได้ไหลออก
เมื่อกี้บอกเยอะบอกขึ้นล่างข้างใน
พูดตอนไหนวะ
ได้ยินได้ยิน
บอกยกเบาะขึ้นน้ำจะได้ไหลออกเข้าใจไหม
<laughs>
เอ
เออเข้าใจไหม
อ
ฮะ
เห็นท่านมาดูเปิดตาหน่อยสิ
เข้าใจไหม
ปกติไม่เคยใส่เสื้อช่วงนี้ชอบใส่เสื้อเนาะ
ฮะ
ไม่ไรหรอก
<laughs> เนี่ย ขนาดล้างรถให้ก็บ่นเนาะฮิงเนาะ เออ <laughs> เดี๋ยวฮิงเลยให้ล้างเองเลยนี่ ใช่ไหม พอแล้วคันนั้นนะสะอาดแล้ว
อะไรดูภาพเลย
เออ มึงได้ถูไหมตู
เองล้างเสร็จเองก็แบกเดิน
ไอ้ฮิงเอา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 อะไรล้างสไลด์หรืออะไร
ไม่ต้องเปื้อน
แป๊บนึงเดี๋ยว
โอ้ใครให้เอาแฟบล้าง สีมันกับอันนั้นหมดแล้วเนาะบ้า เอาสไลด์ล้าง มันกัดสีดิ มันกัดสี แล้วมันทิ้งคราบด้วย
เอ้ยอาบน้ำแล้ว
เอาสไลด์นี่กูก็เอาสไลด์พอดีมันไม่ค่อยทิ้งคราบเท่าไหร่ นี่ฮะ
มันน้ำเกินไงตอนแรกอะ
อะไร
เพิ่งมาล้างใหม่
อืม สไลด์ปุ๊บถ้ามึงละล้างปุ๊บทิ้งไว้สักพักปุ๊บแล้วมึงมาล้างน้ำปุ๊บมันจะกัดสี มึงเห็นไอ้สีเก่ากูไหมจนกูจนกูไปทำสีใหม่อ่ะ
อืม
มันซีดหมดเลย
ไม่เลย มันต้องมันจะไว้นานไม่ได้มันต้องแบบ
ซีดหมดเลย
ล้างปุ๊บมันแดดอย่างนี้ด้วยเนาะ
นั่นแหละ
ไว้แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้ว
ดูอ่ะมันเป็นคราบเลย มันจะเป็นคราบมันสีมันจะจืดเดล้างแฟบอ่ะ สีมันจะจืด
ไม่เหมือนมีแฟบตกค้างอยู่
มึงลองเอาแฟบมาถูมือแล้วมึงลองล้างดูอะล้างมือกว่าจะกว่าแฟบจะออกจากมือมึงอะ
เออ
นั่นแหละทีหลังอะเอาไอ้นั้นสีมันจะไม่จืดสีมันจะไม่เก่าเร็ว เอาสไลด์ก็ได้ยาสระผมก็ได้ มาล้าง ฝากไว้ทุกคนนะครับถ้า ผมก็เคยใช้แฟบมาก่อนนะผม เขาบอกว่าถ้าใช้แฟบนี้มันกัดสีนะพี่น้อง ไม่ไม่ควรเอาแฟบมาล้างรถนะ ถ้าล้างสีล้างอะไรนี้ไม่ไม่ไม่ควรเอามาล้าง ถ้าเป็นแชมพูอะไรนี้ก็จะดีหน่อยเพราะมันจะไม่ทิ้งคราบแล้วมันไม่กัดสีด้วย ฝากไว้ให้คิด อุ้ย ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ